สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Movie BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังเรื่องคู่มือล่าปีศาจฉบับพี่เลี้ยง เป็นหนังจาก Netflix นะคะ ในปี 2020 นี้ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเคลลี่ เฟอร์กูสัน เธอมีฉายาว่ายายเด็กมอนสเตอร์ เพราะตอนเด็กๆ เธอเคยเจอกับมอนสเตอร์มาก่อน แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ เธอจึงโดนทุกคนล้อจนถึงทุกวันนี้ และเธอก็แอบชอบเด็กหนุ่มสุดฮอตของโรงเรียน และหวังว่าจะได้ไปปาร์ตี้กับเขาในคืนฮาโลวีน แต่ว่าแม่ของเธอดันให้เธอไปเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งเป็นลูกของคุณเซลแมนเจ้านายของแม่ เพราะคุณเซลแมนจะต้องไปงานฮาโลวีนของบริษัท เคลลี่จึงจำใจไปเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และเด็กคนนั้นชื่อว่าเจคอบ เจคอบบอกว่าเขาไม่ชอบปิดไฟนอน เพราะเขามักจะเห็นมอนสเตอร์ในตอนกลางคืน และคิดว่ามอนสเตอร์จะมาจับตัวเขาไป เคลลี่จึงปลอบ และบอกว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย มอนสเตอร์ไม่มีจริง และพอโตขึ้นฝันร้ายก็จะหายไป แต่ว่ากลับไม่เป็นแบบนั้น เพราะมอนสเตอร์ปรากฏตัวขึ้นมาในห้องของเจคอบ แล้วพยายามจับตัวเจคอบ เคลลี่ได้พบเจอกับมอนสเตอร์อีกครั้งและพยายามช่วยเจคอบเอาไว้ แต่เขาก็ถูกจับตัวไป เธอพยายามโทรแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา แล้วบอกว่าเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เธอคนนั้นช่วยเคลลี่ตามหาตัวเจคอบ และพาเธอไปยังฐานทัพลับของภาคีพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งเป็นสมาคมลับซึ่งปกป้องคุ้มครองเด็กๆ ที่มีพลังวิเศษให้พ้นจากเหล่าสัตว์ประหลาด และเธอยังได้รู้อีกว่าเจคอบโดนลักพาตัวไปโดยมอนสเตอร์ที่เป็นโจรขโมยฝัน ซึ่งเป็นมอนสเตอร์ที่เคลลี่เคยเห็นในตอนเด็กๆ เขาพยายามทำให้เจคอบหลับแล้วสร้างฝันร้ายขึ้นมา เขาเก็บสะสมฝันร้ายจากพวกเด็กๆเพื่อสร้างกองทัพฝันร้าย เคลลี่และภาคีพี่เลี้ยงเด็กจึงหาทางช่วยเจคอบ และนำเขากลับบ้านให้ทันก่อนที่คุณนายเซลแมนจะกลับถึงบ้าน แล้วเคลลี่รวมถึงภาคีพี่เลี้ยงเด็กจะสามารถช่วยเจคอบกลับมาได้ไหม ก็สามารถไปรับชมได้ในเรื่องค่ะ ใครที่สนใจบีบีจะแนบลิงก์ตัวอย่างหนังเอาไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างหนังกันได้ สำหรับหนังจาก Netflix เรื่องนี้บีบีให้ 7 เต็ม 10 ค่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ได้หนักเท่าไหร่ เป็นหนังมอนสเตอร์สำหรับเด็ก ถ้าผู้ใหญ่ดูก็จะไม่ได้ว้าวอะไรมากนัก แต่ว่าก็ชอบนะ เพราะเป็นหนังแนวใสๆที่ไม่หนักสมอง อาจจะมีเฉยๆบ้างในบางช่วง แต่ว่าเรื่องของภาพก็ถือว่าผ่านเลยค่ะ ภาพสวย ตัวมอนสเตอร์เองก็ทำดี หนังเรื่องนี้เป็นหนังวัยรุ่นที่มีความมุ้งมิ้งใสๆ มีโมเมนต์แอบชอบหนุ่มฮอตในโรงเรียน ซึ่งก็ทำออกมาได้น่ารักค่ะ และก็ผสมผสานกับหนังแฟนตาซี กลุ่มเด็กที่ต่อสู้กับมอนสเตอร์ ก็จะมีทั้งสองรสชาติในเรื่องเดียว ก็ถือว่าโอเคค่ะ และดูเหมือนว่าในหนังจะทิ้งปมหนึ่งเอาไว้ตอนท้ายเรื่อง เป็นปมที่ค่อนข้างสำคัญ ซึ่งอาจจะมีภาค 2 หรือภาคต่อๆไป เพราะในเรื่องจะเอ่ยถึงมอนสเตอร์ตัวหลักที่มีถึง 7 ตัว และในภาคนี้ก็โผล่มาแค่ 1 ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอลุ้นค่ะว่าจะมีภาคต่อไหม ส่วนตัวแล้วบีบีขอสารภาพเลยว่ามาดูหนังเรื่องนี้เพราะทอมเฟลตันค่ะ เพราะบีบีเป็นติ่งแฮร์รี่พอตเตอร์และก็เป็นแฟนคลับของทอมเฟลตัน เราจะได้เห็นว่าทอมเฟลตันพอจบจากแฮร์รี่พอตเตอร์เขาพยายามไป cast บทต่างๆ แต่ว่าทุกคนก็จะติดภาพที่เขาเป็นเดรโกมัลฟอย ทำให้หนังหลายๆเรื่องที่เขาไปแสดงไม่ได้มีรายได้ที่น่าพึงพอใจ แต่ว่าเขาก็ยังไม่หยุดพยายาม ยัง cast หนังต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงเรื่องนี้ บีบีตั้งใจมาดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทอมเฟลตันค่ะ เพราะเห็นเขาแปลงโฉมตัวเอง แล้วเราก็ลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไง ตอนแรกที่ดูก็ลุ้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าบางช่วงบางตอนบางกริยาดูแปลกๆ จะร้ายก็ดูร้ายไม่สุด จะว่าตลกก็ไม่สุด เราก็ดูด้วยเกร็งด้วย คือลุ้นให้ออกมาดี เพราะรู้ว่าเขาพยายามมากๆ แต่พอดูๆไปได้สักครึ่งเรื่อง เราก็เริ่มเข้าใจบทนะ ว่าตัวร้ายตัวนี้มี character ยังไง character ก็ชัดเจนขึ้น เอาเป็นว่าใครสนใจอยากไปดู ก็ฝากไปให้กำลังใจทอมเฟลตัน รวมถึงนักแสดงเด็กๆในเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้าดูแล้วรู้สึกชื่นชอบ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้บีบีขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย